แม่เจ้าตายไปหลายปีปิตุรีเป็นไม้ยังควายนะกะเรศแกกรุงศรี แม่ก้องเจ้าละมาตายไปตั้งหลายปีปิตุรีชุบเลี้ยง เรารักเพียงดวงใจ ลูกเอ้ยมาดินี่ ค่ะคุณพ่อ เมืองเรานี่ก็เมืองโคตรลันทมนะลูก ถูกต้องค่ะ พ่อนี่ก็กุมประกัน ค่ะ แม่ของลูกได้จบชีวิตตั้งแต่สมัยที่ลูกยังเดี้ยมเดี้ยมแดงแดง ค่ะ พ่อเองนี่ก็ครองความเป็นพ่อไม้มาตลอดเวลาโดยไม่ยอมมีเมียใหม่ ค่ะ ลูกรู้ไหมลูกว่าเพราะอะไรที่พ่อไม่ยอมมีเมียใหม่อะลูก ลูกรู้ค่ะ เพราะอะไรลูก เพราะไม่มีผู้หญิงคนไหนก็เอาพ่อ กูเย็ดแม่มึง คำตอบคำนี้เป็นคำตอบที่ดูถูกกันที่สุดแกอย่าลืมนะลูกนะว่าพ่อเป็นเจ้าเมืองแม่ไม้แม่เกรียมพ่อหาได้ แต่การที่พ่อไม่ยอมมีเมียใหม่เพราะพ่อวิตกว่าแม่เลี้ยงจะรังแกลูกเข้าใจไหมลูก สุภาษิตโบราณบทหนึ่งได้กล่าวไว้แล้วว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงในซื่อไปนักก็ลูกกล้วยดีไปนักก็แมวนอน <coughs> พ่อไม่อยากให้ใครก็มารังแกลูกพ่อพ่อต้องไม่ยอมมีเมียน้อย ลูกเข้าใจกันลูกพูดเล่นเออ วันนี้มารินีอยู่เมือง ดูแลราชการแผ่นดินทุกอย่างแทนพ่อพ่อไปไหนคะพ่อจะไปสัมมนาลูกเสือชาวบ้าน ไปสัมมนาลูกเสือชาวบ้านพ่อกลับไม่มีกำหนดกลับอาจจะเป็นเดือนเป็นปีสองปีก็ได้ รับผิดชอบทุกอย่างแทนพ่อลุงนะค่ะเออพ่อไปแล้ว <coughs> บอกแล้วกล่าวกราจากราชเวติดารักปักแก้ประเทศสถาน พระบิดาจากไปกระจิ้งการจุมาบ้านน้อยนู้อยู่แปลงใน และดูแนวมันเศร้าสมเพื่อนยิ่งเออ มายามต้องลมหนาว และดูแนวเจ้าสมยามต้องลมหนาวจะยิบความเป็นเจ้าไปยืนใน เพื่อนยิ่งเออกับใจนาย กองลมแววน่าจะตายหน้ากายหน้าใจอ้อมป้าจะใบจักรอยปืน ก็มีจืนเลย ต้องลมแววหน้าจัดกัดควันกรอที่ได้กอดไกลสักที แล้วล่ะนี่เอ้ย ยิ่งอยู่เดียวเดียวไกลกล้าใจเคยมีแต่เมยมีแต่ไม้นี่มาเลยเวลา ฤดูหนาวเจ้าเจ้านอนแจงมันหนาวลมมาหน้าแรง โซนและเพื่อนยิ่งเออนอนเกลียวแกงเกลียวกา กอดมอนนอนหนาวเราแรกังกานี่นูอยู่ในวัง เออเยอะอยู่ในวัง หลายวันแล้วสืบวัด แต่ก็ยังไม่เจอวัด มืดแล้วมันรู้ไปยังที่แห่งหนึ่ง รู้สึกว่ามันสถานที่ทางที่แปลกประหลาดมาก เป็นเมืองที่แปลกประหลาดเป็นทั้งเมืองที่เต็มไปด้วยดวงไฟสีเขียว ก็ชวนพี่เลี้ยงมาอยู่ที่ป่าละเมาะหน้าเมือง ทีนี้เรื่องราวเป็นไงต่อไปติดตามเลยครับผู้ชม กำบดีซึ่งบุรีที่แท่นแปลกประหลาดนะรู้ไหมว่านิวัด ก้องจนจัดเจ้าใน กวยซี่เกี้ยวตัวแควนในกรุงไกลจะเป็นบ้านเมืองไกลไม่ก้าวใจดอกนาย มืดแล้ว ครับครับครับ เราเดินทางมาบรรลุบ้านเมืองแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเมืองที่แปลกประหลาดมากทั้งเมืองนี้เต็มด้วยดวงไฟสีเขียวน้อยกับเกี้ยวต่างเมือง ใครจะได้เกี้ยวเอาเออเต็ง เพราะว่าไม่แดงถูก คำตอบคำนี้รู้สึกว่าเป็นคำตอบที่น่าตบที่สุด เคยทุกตอบแล้วก็แหละไม่ป่านนี้เตรียมเกิดมา ไม่เคย แต่ว่าเผื่อเหนือเราทิ้งแล้วป่านนี้เผื่อเหนือที่ตอบกูอย่างนั้นกูจัดก่อต่อเลย ป้างเดียวคิดว่าจักเสร็จเสร็จกัวก็แค่ตัดสินจะเบิดนึง แต่ว่าคนที่ทุกจัดก่อต่อจงใช่ว่าจะไม่ใจเจอนุยดอกกระมัง ไม่รู้ว่านุยว่านุนร่องเสือเนี่ย กูว่าเผื่อนจัดก่อต่อทิ้งแล้วถึงป่านนี้ กูอีตบมันเนี่ย ปิ้งเดียวเหยียดแหม่มจัดลมเลย เล่นดังยืนเลยมันจัดก่อต่อแต่ว่าอันแล้วพอกูส่งตัวติดกูหลอดก็ถึงกูเสียบกับมีดเต็มกูแทกเล่มเนี่ย เจ็ดเตดแหม่มแปร่เดียวตายติดมีดเลย แต่ต้องใช่ว่าคนคนนั้นไม่ใจเจอเตงแล้วก็มั้งไม่รู้ว่าเตงว่าตุยต้องเจอเนี่ย เอาเจ้ากัน นุ้ยลองไปสืบทีนี้ว่าเมืองนี้เป็นเมืองไกลกับพ่อไม่สืบเองกับรู้แล้วครับ รวดเร็วดีนะกับโบเราเร็วต่างโบกับโอ้เร็วแล้วโบหน่อยก็ถ้าไม่เร็วไม่ได้ปาด ต้องแล่นขึ้นหน้าเปือนโน่ตัวได้ปลุก แต่ว่าแต่ว่าหน้ารู้มันจะลากลิงอยู่บ่อยอะ เอ้โบรู้เอ็นว่าเอ็นว่าก็กี้ติดกันเดือนเจ็บ นี่เดือนเท่นี่อย่าแต่แมวเว้นติดอยู่หน้าหน้าไม่โกงเด็กเจ้ามีต่างโก เด็กป่าไม้ไปห้ามกูห้ามไว้ เอาเจ้ากัน เมืองนี้เมืองใครเมืองยักษ์กับเมืองยักษ์กับ <coughs> เราปลีกปลีกตัวไปพ้นดีกว่าไปยักษ์จะคุกคามยักษ์นี้ไม่น่ากลัวกับ ใช่แกไม่น่ากลัวยักษ์อย่างเบียร์ ใช่ยักษ์อย่างเบียร์อ๋อยักษ์อย่างเบียร์ไม่น่ากลัวเวลาเจ้ามือกินมันได้ใจเลย กูก็กลัวยักษ์ไม่เบียร์ดู พอเจ้ามือกินเราต้วงเหยียดไหมมันใจกับต้าลูกวัวแม่ กูกลัวยักษ์นั้นเลย ทำไมที่บอกว่ายักษ์นี้ไม่น่ากลัวกับเมืองนี้ตั้งเมืองมียักษ์ก็ยักษ์เดียวกับ เออวงหนึ่งยักษ์อยู่คนหนึ่งเราเจ้ามือมาได้เวียนหัวแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ยักษ์ไม่ได้อยู่เมืองครับยักษ์ไปไหน <coughs> ยักษ์ไปสัมมนาลูกเสือชาวบ้าน เมืองยักษ์นี่ก็มีการสัมมนาลูกเสือชาวบ้านก็มีเหมือนกับทุกอย่างเหมือนประเทศไทยครับ แต่ว่าของเขามีคุณภาพมีคุณภาพครับ ลูกเสือชาวบ้านเขาเจ้าเมืองลงนั่นเอง แต่ไม่พิดกับลูกเสือชาวบ้านประเทศไทยลูกเสือชาวบ้านประเทศไทยฝึกแล้วก็ปล่อยเป็น ไม่มีการพบปะกันไม่มีการสัมมนากันก็มีแต่งบฝึกแต่ว่าไม่มีงบสัมมนา <coughs> เมืองไทยเราถ้าเรื่องมาประมาณเก้าบาทยี่บาทก็เอาตรงมาพวกลูกเสือชาวบ้านเผื่อวิทยากรในจีบเมียเปื่อน ด่านเนี่ย คุกแล้วกับลอยเลยนี่ผมป้าพวกก็จะลองคิดว่าลูกเอาตะมั่งวาวจะไม่รู้กี่ปีแล้ว นี่ถ้าพบกับการเต้นหมดแดงก็เก่งก็กล้าไม่เป็นแล้ว กรณีการฝึกลูกเสือชาวบ้านถ้าใจพ้นจริงๆแล้วก็อย่างน้อยปีต้องสัมมนาสักช่องกลาง หกเดือนต่อกลางก็อย่างดี มาสัมมนากันมาเล่นรอบกองไฟมาแลกเปลี่ยนพัฒนาความรู้กันมาเอาไล่เรื่องลูกเสือชาวบ้านนี่มันรักกันมาก ลูกเสือชาวบ้านถ้าฝึกไม่ไม่แต่อย่าผมบอกการกันจะไปเม็ดทุกคน เวลาจาก็โรงกันลูกเสือ อย่างโยลืมกันเม็ดแล้ว ยักษ์ไปสัมมนาลูกเสือชาวบ้านครับ <coughs> แล้วใครว่าด้วยการแผ่นดินแต่ยักษ์ลูกสาวยักษ์กับชื่อมาดีนี่เป็นมนุษย์สวยมากครับ สวยมากกับชั่วนั่นสู้ไม่ได้เลย นุ้ยเห็นแล้วเที่ยงก็ว่าผมเตเลย เที่ยงก็ว่าเตไว้นี่ลุยปลอเราได้ไปย่านปากนึง ก็เป็นมนุษย์สวยมากกับ ทำยังไงจะได้ลูกสาวยักษ์นี่มาเป็นเมียเทค ไม่ผมบุกก็ไปลากก็เลย ฉุดได้ไหมนุ้ยไม่ไม่ได้กับกฎหมายเมืองไทยกับเมืองยักษ์ไม่เหมือนกับ กฎหมายเมืองไทยเป็นยังไงกฎหมายเมืองไทยเหมือนใยแมงมุมนะครับจางไม่ติดแมงบีติด แต่กฎหมายเมืองยักษ์ก็รุนแรงเหมือนมาเลเลย รุนแรงมากกับ แค่ <coughs> นี้อย่าว่าชุดกราหน้าจ้าเลยกับเมื่อกันนัด คนหลักวัวนี่กับก็ตัดสิ้นติดร่างเต่าก็นั่งวัว เส้นกี่วันเส้นปีปี หลักไก่ติดเต่าก้นไก่ หลักควายติดเต่าก้นควายนั้นเด็กเรากันจังหวะหลักพ่อหมอก็น่วงติดเต่าก้นพ่อหมอไม่รู้รุดต่อใด เส้นปีเส้นปีเป็น นั่นเด็กบ้านวัวนอนนั้นหลักนุ่นวัดน่วงจังหวะติดเต่าน้ำนุ่น ไม่รู้รุดต่อใดปะ เพราะฉะนั้นถ้าว่าหลักอะไรติดเต่านั้นถ้าชุดกาหน้าการจานก้มขึ้นจำเล่าอะ ติดเต่าเส้นม้อย เส้นกี่วันเส้นปีเป็นนะโตก็คนม้อยดอกกระเหยียดแหมมติดกันร่างปุก เลยปุ้ยปากซ่าไม่แต่มานั่งนับม้อยตัดซีนไม่รู้ก็ตาวคลุกมือก็จังหวะก็นั่งนับตีเส้น แต่ติดสายโอ่งเนี่ย แต่ถ้าโตไก่ปั่นไม้ม้อยก็บ้าไปทำมือเลยเอา อันจังหวะบานไม่ก็โตกันกลักกลัก คุณร่องรอยจ้ามรอยจังหวะได้ที่ไม้ม้อยมาเป็นแล้วมาโต พวกเราเจอตามปี้บอกปิดครู กฎหมายที่นี่ก็รุนแรงกับรุนแรงกับ ชุดกาหน้าจานมันนี่ตายโอ่งเนี่ยเออ เอาอย่างนี้ดีกว่าหนูน้อยครับ <coughs> นุ้ยลองไปสืบดูสิครับว่าเมืองยักษ์นี่ก็ปิดเปิดประตูตอนไหนและเวรยามก็จัดยังไง แล้วก็ เจ้าหญิงนอนราชวังหลังไหนเออได้ครับผมสืบเองรู้แล้วครับ เร็วนี่เรื่องรัวเด็กย่องนี่ ประตูเมืองก็ปิดเปิดตอนไหนนุ้ยก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เวรยามไม่มีเมืองนี้ไม่โจร ไม่ใช่เมืองไทยจีนะ เมืองไทยโจรกลักกลัก เออ <coughs> แต่บางนี้คนจนมากนะมันลักกันเม้นยางแต่ละพื้นก็ตะกว้าวกัน โจรลักกลางคืนไม่ได้เพราะยางเจ้าป้าไปปูนอนจ้ะ มันลักกลางวันมันจองเวลาก้าวจักกันนะ พอก้าวจักดอกหล่อตานุ่งต่อมันตึกเหยียดแบบป่าเลนต่อหน้าเลย ยางพื้นหนึ่งได้เจ้าตอนโจรตอนนึง เมืองนี้ไม่มีโจรผู้ร้ายครับแล้วก็จ้างเวรยามแหวมนักขั้วทำไมได้ เมืองนี้ก็เปิดยีบที่จอบงเวรยามก็ไม่มีตลาดร้านค้าทีนี้ก็เปิดยีบที่จอบงเจ้าของร้านรับแล้วก้องอย่างซื้อได้ทีนี้ก็เหมือนกันในกับบ้านเรา <coughs> บ้านเราเจ้าบ้านรับแล้วก็ยังซื้อลุย เจอปีหัดหน้าต่างก็ไปเลย แต่แรกว่าก้าวไปตื้อรูปยาตักม้นแต่ว่ากับเจ้าเรื่องไม่ตื้อหลายก็เหยียดแม่มาตีวีกัน เลิกเลิกเอารถรุ่นมารุ่นตู้เย็นไปด้วยกันเหล่า ตลาดร้านค้านี่ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงกับราคาสิ่งของก็เกี้ยนติดไว้เป็นกับน้ำปลากวดเต่าได้เกยโลเต่าได้ คนมาถึงเอาเบียร์ตังเอากล้องไปเอาเบียร์ตังเอากล้องไปบ้านเราก็เมาเปล่าๆชาตินะ บ้านเราแม่เอ้ย <coughs> ก็น่ากล้วยกินเดือนเปื่อนแล้วมันยังเอากล้องเปื่อนเลย เปลี่ยนเม่นกล้วยกินลาดปัตตลุงว่าเล่นไปก้นกันจ่วยกัน ไอ้ว่างั้นเล่นก็ไปได้วิทยุมาเกลืองนึง มาได้มาจากวิทยุเปล่าต้านกล้วยใจไม่ได้มา เมียด่าไอ้หัวห่ม ได้มาจากวิทยุไม่ได้ต้านกล้วยใจเดี๋ยวเปิดกับไรได้หัวห่ม เล่นลบเมาต้านกล้วยใจแล้วโต๊ะจับปรามปอน เจ้าหญิงพักราชวังหลังไหนราชวังหลังสูงกับ <coughs> มีดวงไฟที่เรื่องอยู่หนึ่งดวงคือห้องมาดีนี่แน่นอนแน่นอน เราเข้าไปหานางกันตอนนี้เลยกลับกลับได้ครับ ความอยากได้มารีที่ตะวันอยากได้นาดยอดสนิท เสน่ห์ นำลุยเตงแคบกาตุบาราจนมาถึงปรางแปรกล้องหน้าใหญ่ไกวที่เรื่องจำได้ ไม่ว่า